จริงๆแล้วพวกเราทุกคนที่เป็นสัตว์ผู้มีวิชาเนี่ย เดิมทีก็คือสิ่งสิ่งหนึ่งนั่นเอง ไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อว่าพวกเราทุกคนก็มีสภาวะธรรมของความไม่ตายอยู่แล้วในตัว แต่ชาตินี้ดันมาตายเพราะว่า แล้วก็ตายมาหลายชาติเพราะว่า เรามีอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้น นะ ก็เลยท่องเที่ยวกันไป มาคราวนี้โชคดีท่องเที่ยวมาในภพมนุษย์ นะ ซึ่งถ้าไม่สร้างเหตุปัจจัยของการได้ความเป็นโสดาบันหรือเป็นโสดาบัน <coughs> โอกาสที่จะได้เป็นมนุษย์อีกก็นู่นน่ะ รอ นานเท่ากับการเกิดของสัมมาสัมพุทธะสักครั้งหนึ่ง ซึ่ง สัมมาสัมพุทธะองค์ต่อไปก็ มนุษย์อายุ 80,000 ปี ช่วงนี้ ว่างพระพุทธเจ้ายาวเลย ก็ไม่ต่ำกว่า91 กัป นะ91 กัปก็ไม่รู้จะนับปียังไงนะ ระหว่างนี้พวกเราจะไปท่องเที่ยวอยู่ที่ไหน นะถ้ายังไม่ถึงโสดาบัน มีเวลาอีกไม่นานนะ ชีวิตก็จะแตกดับไป อย่ามัวงงๆหรือลังเลสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะผู้เจ้าคำดีไหมหรือว่าจะเอาคำแต่งใหม่ดี นะ อย่าตัดสินใจยากขนาดนั้นนะ <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะตายหรือเปล่าด้วย นี่ก็มีพระอยู่รูปที่วัดนี้ ก็ไป ทำ บายพาสเลยนะ เอาหัวใจออกมาผ่ากันข้างนอกเลย ไม่รู้ผ่าหรือยังน่าจะผ่าแล้วมั้งเนี่ย ไปหลายวันแล้ว ก็ตีบ ตั้ง4 เส้น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์หมอบอกมันตันแล้วมั้งนั้น นะไม่รู้อยู่ได้ยังไงหมอบอก นะ ก็บอลลูนไม่ได้ สุดวิสัยบอลลูนต้อง ตัดเส้นทิ้งต่อเส้นใหม่ ก็ ต้อง เอาเลือดจากลูกจากอะไรญาติพี่น้องมารอให้เลือดกันเต็ม นะ เนี่ย ก็อยู่ดีๆก็นะมันไม่มีอะไรแน่นอนนะ แกเดินเหินปกตินี่แหละ นั้นเหตุ ที่จะทำให้เราตายเนี่ยมันมีเยอะมากเลย นะ รีบขวนขวายซะนะ อาตมาว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ ง่ายๆเลยคือฟังคำตถาคตเนืองๆนะ ฟังคำตถาคตเนืองๆเนี่ย ฟังบ่อยๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ โยมฟังเพลงอะไรนานๆโยมก็ร้องตามได้ ฟังคำพระองค์นานๆเลยฟังไปเรื่อยๆ นั่งรถไป นะนั่งรถทัวร์รถบัสนั่งเครื่องบิน นั่งรถเมล์นั่งรถตู้ไปทำงานนะ ฟังคำพระศาสดาตลอด ง่ายสุดละเนี่ย หรือใครจะไปลุ้นก่อนตายถ้าเกิดมีคนมาเปิดให้นะ ก็ให้เขาช่วยเปิดพุทธวจนะกรอกหูให้หน่อย เพราะคนที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตพระศาสดายืนยันว่าละสังโยชน์ห้าได้แน่นอน นะอินทรีย์ช่วงนั้นแก่กล้า หรือคนที่ระลึกถึงบทแห่งธรรมของตถาคตได้เองก่อนตาย จะระลึกได้เองก่อนตายคงไม่ใช่ง่ายนะ ก็ไม่ใช่ง่ายนั่นคือก็ต้องฟังมากอยู่ดี ซึ่งก็ไป คล้ายกับสอดหรือสอดรับกับอีกพระสูตรหนึ่งที่พระองค์ให้ กระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร และให้แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ให้ฟัง อย่างนี้เราจะเน้นแจกซีดีเยอะๆดีไหม เน้นแจกซีดี นะ ให้ฟังมากๆฟัง การกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรการแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ การรู้ชัดซึ่งปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ นะ แห่งความทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน แต่ถ้าได้กระทำกิจสี่อย่างนี้ นะคนคนนั้นไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม นี้ หาพระสูตรที่ง่ายๆมาพอเจอปุ๊บเนี่ยโอ้โหอันนี้ง่ายเนี่ยรีบหยิบมาบอกก่อนเลย เอามาฝากไว้กับพวกเราจำไว้จำกันไว้แล้วถ่ายทอดกันไป พระศาสดาเคยตรัสว่าอย่างนี้ นะ ไอ้พวกที่ทุศีลมันก็จะได้มีกำลังใจ นะมักโกรธฟุ้งซ่านมันจะได้มีกำลังใจ นะ งั้นบางคน ทุศีลบอกโอ้ย ไหนๆก็เลวไปแล้วเลวต่อไปแล้วกันคงจะไม่มีโอกาสบรรลุอย่าคิดอย่างนั้น เพราะว่าความทุกข์บนโลกเนี่ยพระองค์บอกเทียบกันไม่ได้เลยนะกับในนรก ขนาดพระองค์อุปมาเนี่ย ถูกแทงด้วยหอก นะ เล่มเดียวก็จะแย่แล้วใช่ไหม นี่ถูกแทงด้วยหอก100 เล่ม เช้า100กลางวัน100เย็น100 เล่ม วันละ300 เล่มนะ ตลอด100 ปีนะ ความทุกข์ขนาดนี้ ยังแค่เศษเสี้ยวของความทุกข์ในนรก เหมือนก้อนกรวดเนี่ย 6-7 เมล็ด นะเทียบกับภูเขาหินทั้งลูก บอกความทุกข์ในนรกนี่มันภูเขาหินทั้งลูก โอ้ฟังแล้ว ก็ ไม่น่าไปเกิดนะ แต่ยังไงก็เกิดขึ้นมาแล้วทั้งนั้น นะ อดีตเนี่ยผ่านมาแล้วชอกช้ำกันมาแล้วทั้งนั้นเลยนะ ทุกคนเนี่ยนะ เดรัจฉานก็เคยมาแล้วนะ ไม่ใช่เพิ่งเป็นคนกันมาชาติเดียวนะ ไม่ใช่โอ้ยฉันเพิ่งเกิดมาไม่กี่ชาติไม่ใช่เลย แต่ละคนเกิดมาเนี่ยโอ้ เลือด กับน้ำตาเนี่ย นะ น้ำตาอย่างเดียวก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เลือดที่ไหลออกจากคอเพราะเคยถูกฆ่าตัดคอ ไอชาติที่ไม่เคยถูกฆ่าตัดคอมันก็ต้องมีบ้างอะนะ แต่นี่แค่นับชาติที่เคยถูกฆ่าตัดคอนะ เลือดยังมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ โอ้การเกิดมันเยอะขนาดไหนอะนะ เคยถูกฆ่าตัดคอนี่คงไม่ใช่คนดีเท่าไหร่อะ <laughs> นะตอนเกิดมนุษย์คงไม่ใช่เป็นคนดีเท่าไหร่ ถูกเอาไปฆ่าตัดคอเนี่ยนะ และถูกฆ่าตัดคอเพราะไปเกิดเป็นเดรัจฉานก็มี ไปเป็นมนุษย์ก็มี นะ เลือดไหลนองนะ นะ ฟังเรื่องนี้แล้วนึกถึงไอ้ไก่ ตัวที่อาตมาเห็นสมัยเด็กๆที่มันถูกเชือดคอไปเส้นตรุษจีนนะ ในบ้านหลังหนึ่งแล้วก็คอมันไม่ขาดมันก็ห้อยเหลืออีกนิดนึงนะจะขาดแล้ว นะแล้วมันก็บินหนี ไปได้นะมันก็บินไปทั้งที่ไม่มีหัวอย่างนั้นนะหัวห้อยตองแต่งนะ บินกระพือไปรอบบ้านเลือดนี่สาดเห็นแล้วเลือดพุ่งออกจากคอ นึกถึง เลือดที่ไหลออกจากคอเธอเพราะเธอเคยเกิดเป็นแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลาแล้วถูกเขานำไปฆ่าตัดคอ โดนกันมาหลายรอบแล้วนะพวกเราเนี่ย ก็ อย่าไปโดนอีกแล้วกัน นี่เป็นชาติสำหรับแก้ตัว นะ <laughs> เป็นภพชาติสำหรับแก้ตัวถ้าพระศาสดานะ รู้จริงเห็นจริงปฏิบัติจริง นะ และเรามีศรัทธาในพระองค์จริงก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะ เป็นเรื่องที่น่าคิดมากๆเลย แล้วก็จะสอดรับกับที่พระองค์บอกว่าหลังจากตายแล้วของพวกเราเนี่ย ที่จะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับผืนดินในมหาปฐพี นะ นิดเดียวนะ น้อยมาก ที่เหลือ ไปอบายซะส่วนใหญ่ อบายทุกขติวินิบาตนรก ก็จะเหลือแต่ใครเหลือแต่โสดาบันขึ้นไป หรือผู้ที่กระทำเหตุเพื่อความเป็นโสดาบัน ผู้ที่ได้สดับ นะจนคล่องปากขึ้นใจ หรือผู้ที่ได้ฟังคำศาสดาก่อนสิ้นชีวิตหรือผู้ที่ได้กระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง การเป็นผู้สูตรการแทงตลอดอย่างนี้ด้วยความเห็นก็เหลือแค่นี้ นั่นคือกลุ่มพวกเศษดินปลายเล็บ และช่วงเวลาแก้ตัวของพวกเรามองไปนี่ก็ ผ่านมาครึ่งคนกันแล้วทั้งแล้ว เกือบทั้งนั้นมั้งเนี่ยนะ ก็แวบหนึ่งอีกแวบหนึ่งก็ไปนอนในโรงแล้วนะ อย่าตัดสินใจช้า น่าสงสารเห็นใจพวกลังเลอยู่ ยึกยึกยักยักอยู่นี่เอาเถอะ นะ ไปวัดดวงกันเองแล้วกัน <laughs> จะวัดดวงทั้งทีก็วัดดวงกับพระศาสดาซะหมดเรื่อง นะ